สวัสดีค่ะ เค้กมาแล้ว ไลฟ์นี้จะมาตอบคำถามเพื่อนๆหลายๆคนนะคะ ที่ถามกันเข้ามาว่า เราจะรู้ได้ยังไงว่า ตัวเราเนี่ยจะกู้ซื้อบ้านได้ในราคาเท่าไหร่ แล้วก็ เราจะต้องผ่อนเดือนละเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยววันนี้มาดูกันนะคะ ใครอยากรู้ก็ตามมาเลยนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตแชร์ แชร์ชวนเพื่อนๆนิดนึงนะคะ ขอเวลาหนึ่งนาทีนะ ไปฟังเพลงก่อนนะ อืม มาแล้วค่ะ มาคุยกันเลยดีกว่านะคะ วันนี้กรอบหายไปอีกแล้วนะคะ ไม่เป็นไรนะคะ ก็แนะนำเพจก่อนนะคะ เพจนี้ชื่อหมู่บ้าน ดิฟเฟอเรนท์ นะคะ มีจุดประสงค์เพื่อจะช่วยให้เพื่อนๆได้มีบ้านหลังแรกนะคะ แล้วก็บ้านหลังแรกเป็นบ้านเดี่ยวด้วยนะคะ ก็ใครสนใจโครงการเราก็ติดต่อเข้ามาได้นะคะ เราเป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียวนะคะ ตั้งอยู่บนเนื้อที่ สี่สิบแปด ตารางวาถึง หนึ่งไร่นะคะ ในราคาเดียวกันทุกโครงการนะคะ ราคาเพียง หนึ่งล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาทนะคะ วันนี้มาดู ที่ เราโพสต์ไว้นะคะ หัวข้อก็คือ ใครอยากรู้บ้าง มันพอดีมันตัวเล็กมองก็เห็นนะ <laughs> มันไกลไปหน่อย ใครอยากรู้บ้าง ว่าเราจะกู้ได้เท่าไหร่ และผ่อนเดือนละเท่าไหร่นะคะ หัวข้อคือใครอยากรู้ว่าตัวเราเองเนี่ยจะกู้ได้เท่าไหร่ และต้องผ่อนเดือนละเท่าไหร่นะคะ มาดูกันเลยนะคะ อันดับแรกเลยก็คือว่า สำหรับเพื่อนๆนะคะ ที่ที่ถามกันเข้ามานะคะ แล้วก็เพื่อนๆที่ยังไม่เคยกู้ซื้อบ้านเลยนะคะ จะ ซื้อ บ้านโครงการเราเนี่ยเป็นหลังแรกเลย หรือว่าโครงการอื่นก็ได้นะคะ แล้วแต่ คืออยากรู้ว่าเงินเดือนของตัวเองนะตอนนี้จะมีศักยภาพ กู้ซื้อบ้านได้ในราคาเท่าไหร่นะคะ มาดูกันเลยนะคะ ก็ง่ายๆนะคะ อันดับหนึ่งก็คือเราจะดูว่าเงินเดือนเราจะสามารถกู้ซื้อบ้านได้ราคาเท่าไหร่ใช่ไหมคะ เราก็มาแนะนำโครงการบ้านเรากันเนาะ โครงการหมู่บ้าน ดิฟเฟอเรนท์ นะคะ ปัจจุบันมีหลายโครงการนะคะ ใครสนใจก็ติดต่อเข้ามาที่สำคัญก็คือใครติดบูโรสามารถซื้อได้โดยใช้บัตรประชาชนใบเดียวนะคะ รับพนักงานขาย รับพนักงานขายแบบไม่ไม่ต้องเข้าออฟฟิศนะคะ ก็เพียงแต่แนะนำลูกค้าเข้ามาให้ชื่อกับเบอร์โทรนะคะ แล้วก็ถ้าลูกค้าท่านนั้นเนี่ยซื้อนะคะ ซื้อหรือจองก็เพื่อนๆก็จะได้ ค่าคอมมิชชั่นไปเลยนะคะ ถ้าโอนก็จะได้ สามเปอร์เซ็นต์ ของราคาตัวบ้านอยู่ที่ ตกหลังละ ห้าหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย บาทนะคะ แต่ว่าถ้าถ้า ลูกค้า จองเข้ามา หนึ่งหมื่น บาท เพื่อนๆจะได้รับไปเลย ห้าพัน บาทนะคะ แล้วก็ตอนโอนส่งมอบบ้าน ก็จะไปหักจาก ห้าหมื่น เมื่อกี้นะคะ ที่บอกก็คือเพราะว่ารับล่วงหน้าไปแล้ว ห้าพัน ใครสนใจก็ติดต่อเข้ามานะคะ ค่าสมัครเพียงแค่ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นเอง เดี๋ยวลงรายละเอียดไว้ให้นะคะ หนึ่งพัน บาทตลอดชีพนะคะ สามารถขายได้ทุกโครงการเลยของเรานะคะ คราวนี้เรามาดู ว่า รายได้เท่าไหร่จะสามารถกู้ซื้อบ้านได้ราคาเท่าไหร่นะคะ ก็ยกตัวอย่างโครงการบ้านของเรากันนะคะ โครงการหมู่บ้าน ดิฟเฟอเรนซ์ ของเรานะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวแท็กสินค้าไว้ให้นะคะ เผื่อว่าใครสนใจ โครงการหมู่บ้าน ดิฟเฟอเรนซ์ ของเรานะคะ ราคาเดียวกันหมดทุกโครงการเลยนะคะ เป็นแบบบ้านเดียวกัน เหมือนบ้านชั้นเดียว สองห้องนอน หนึ่งห้องน้ำ จอดรถได้สองคันนะคะ ตั้งอยู่บนเนื้อที่แตกต่างกันไป แต่ว่าทุกโครงการราคาเดียวกันนะคะ ถ้าโครงการที่คุ้มที่สุดตอนนี้แล้วก็กำลังจะสร้างแล้วนะคะ ขออนุญาตนะคะ แล้วก็กำลังจะสร้างแล้วนะคะ เป็นโครงการที่อำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชสีมานะคะ โครงการนี้จะเป็นบ้านขนาด ห้าสิบ ตารางเมตรนะคะ ตั้งอยู่บนเนื้อที่ถึง หนึ่งไร่นะคะ หรือว่า สี่ร้อย ตารางวานะคะ ในราคาเพียง หนึ่งล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาท งั้นเรามาคำนวณจากตัวบ้านเราตรงนี้นะคะ ก็ล้านเก้าแสนเก้าหมื่น อันนี้คำนวณ คำนวณจากราคาบ้าน ล้านเก้าแสนเก้าหมื่นนะคะ ก็หารหนึ่งร้อยไปเลยค่ะ คนที่จะซื้อได้นะคะ จะต้องมีรายได้นะคะ มีเงินเดือน มีเงินเดือนเดือนละไม่ต่ำกว่า หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเนี่ยนะคะ ก็คือราคาบ้านเมื่อกี้กับหัวหรือเปล่าเอ่ย ราคาบ้านเมื่อกี้นะคะ ก็หารร้อย นั่นคือรายได้ที่จะต้อง จะต้องถึงนะคะ เพื่อที่จะซื้อบ้าน ราคาเท่านี้ได้นะคะ แล้วคราวนี้ อ่า อันนี้คือคำนวณย้อนกลับนะคะ จาก จากราคาบ้านที่เราต้องการ แล้วก็หารมา แล้วก็มาเทียบกับรายได้ของเราว่า ว่าถึงไหม พอไหมนะคะ แต่ถ้าเพื่อนบอกว่า เฮ้ย ฉันไม่ได้รายได้หมื่นเก้านี่ใช่ไหมคะ เพื่อนๆอาจจะบอกว่า เฮ้ย ฉันรายได้หมื่นเดียว ฉันรายได้หมื่นห้า ฉันจะซื้อบ้านได้ราคาเท่าไหร่นะคะ ก็มาดูเลย อ่ะ เอารายได้หนึ่งหมื่นบาทก่อน ก็เอาหนึ่งหมื่นนะคะ วิธีง่ายๆนะคะ อยากรู้ว่าแบงก์จะให้เรากู้เท่าไหร่นะคะ ก็เอา เอารายได้ของเรานะคะ คูณหนึ่งร้อยค่ะ จะได้ อ่า วงเงินที่แบงก์จะปล่อยกู้ ก็ตอนนี้เราจะคำนวณจากคนที่มีรายได้ หนึ่งหมื่น บาทนะคะ แล้วก็คูณ คูณหนึ่งร้อยเข้าไปเลยนะคะ ตามที่บอก เท่ากับว่าคนที่มีรายได้ หนึ่งหมื่น บาทนะคะ จะกู้ซื้อบ้านได้ในราคานี่นะคะกับหัวเป้าเอ่ย จะกู้ซื้อบ้านได้ในราคา หนึ่งล้านบาทนะคะ ก็ถ้าบ้านที่สนใจจะซื้ออยู่มันราคา หนึ่งล้านก็สามารถกู้ซื้อได้เลยนะคะ แต่ถ้าเป็นโครงการเราก็ยังซื้อไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันยังไม่ถึง หมื่นเก้าหมื่น เลยใช่ไหมคะ แล้วถ้ารายได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท จะสามารถซื้อบ้านได้ราคาเท่าไหร่ ก็เอา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทคูณหนึ่งร้อยนะคะ คูณหนึ่งร้อย ก็จะออกมาเป็นเท่านี้ โทษที หลุดมือนะคะ โทษทีค่ะ หลุดมือไปหน่อยนะคะ ก็หมื่นห้า ก็เอาหนึ่งหมื่นห้าพันบาทนะคะ คูณหนึ่งร้อยก็จะได้ยอดนี้นะคะ ยอดอะไร ยอด หนึ่งล้านห้าแสนบาทนะคะ ก็คือรายได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท สามารถกู้ซื้อบ้านได้ มูลค่าไม่เกิน หนึ่งล้านห้าแสนบาทนะคะ แล้วถ้ารายได้ สองหมื่น บาท จะกู้ซื้อบ้านเท่าไหร่ วิธีเดียวกัน ก็เอารายได้ของตัวเองนะคะ แล้วก็คูณด้วย หนึ่งร้อย นะคะ อันนี้สมมุติรายได้ สองหมื่น นะ คูณ หนึ่งร้อย เท่ากับ สองล้านบาท นะคะ กำหัวหรือเปล่าเอ่ยนะคะ ถ้ารายได้ สองหมื่น ก็คูณ หนึ่งร้อย ก็เท่ากับ สองล้านบาท แปลว่ารายได้เพียง สองหมื่น บาทก็สามารถกู้ซื้อบ้านโครงการเราได้แล้ว เพราะบ้านโครงการเราแค่ล้านเก้ากว่าเท่านั้นเองนะคะ คราวนี้เพื่อนๆอาจจะมีคำถามว่า เอ้า แล้วถ้ารายได้ฉันไม่ถึงนะคะ แล้วถ้ารายได้ฉันไม่ถึง แต่ว่าฉันอยากจะซื้อบ้านโครงการของเรานะคะ สมมุติว่ารายได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท แล้วก็อยากจะซื้อบ้านโครงการเรา ซึ่งเมื่อกี้เราบอกไปแล้วว่ารายได้ต้องอยู่ประมาณ สองหมื่น บาทนะ หรือ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท แล้วได้แล้วรายได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท จะซื้อได้ไหมนะคะ ก็ลบกันไปเลยนะคะ เมื่อกี้เราบอกว่าถ้าจะซื้อบ้านเราจะต้องมีรายได้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทใช่ไหมคะ เราก็ง่ายๆ คิดง่ายๆดีกว่านะ เอา สองหมื่น ไปเลยนะคะ สองหมื่น สองหมื่น แล้วเมื่อกี้เพื่อนๆบอกว่าเพื่อนๆมีรายได้อยู่ที่เดือนละ ห้าพัน อ่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ก็ลบ หมื่นห้าพัน เท่ากับเพื่อนๆขาดรายได้อยู่ที่ เมื่อกี้เอา สองหมื่น ใช่ไหมคะ ลบกับรายได้จริงที่เรามีคือ หมื่นห้าพัน นะคะ ก็เท่ากับขาดรายได้อยู่ที่ ห้าพัน บาทนะคะ เห็นไหมคะ เท่ากับขาดรายได้อยู่ที่ ห้าพัน บาท ถึงจะกู้ซื้อบ้านโครงการเราได้ โครงการอื่นก็เหมือนกันนะคะ หมายความว่าถ้ารายได้ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ซึ่งปกติแล้วเมื่อกี้ที่สอนคำนวณอ่ะ มันจะซื้อได้แค่บ้านราคา หนึ่งล้านห้าแสน บาท แต่ถ้าเราต้องการจะซื้อบ้านราคาแพงกว่านั้น อย่างเช่นโครงการของเราเนี่ย อ่า อยู่ ล้านเก้าแสนเก้าหมื่นบาท เราก็ต้องมีรายได้ขั้นต่ำอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท หรือเรามาคิดถ้วนๆก็คือเราจะต้องมีรายได้อยู่ที่ สองหมื่น บาทนะคะ ก็จะสามารถกู้ซื้อบ้านได้ในราคา สองล้านบาท แล้วบ้านเราไม่ถึง สองล้าน แล้วเรามีรายได้แค่ หมื่นห้าพัน จริงๆแล้วมันกู้ซื้อได้แค่ หนึ่งล้านห้าแสน บาท เราก็เอา เอา สองหมื่น ลบ หมื่นห้าพัน เราก็จะเหลือ ห้าพัน บาทนะคะ แปลว่าอะไร แปลว่าเราขาดรายได้อยู่ที่ ห้าพัน บาทนะคะ เราก็จะสามารถกู้ซื้อบ้าน โครงการหมู่บ้าน ดิฟเฟอเรนซ์ ได้แล้วนะคะ หรือว่ากู้ซื้อบ้านที่ไหนก็แล้วแต่นะคะ ที่มูลค่า สองล้านบาทได้เลยนะคะ โดยจะต้องหารายได้เพิ่มอีก ห้าพัน บาทนะคะ ก็จะรวมกันกับรายได้เดิมนะคะ ก็จะเป็น สองหมื่น บาท แล้วก็สามารถซื้อได้เลยนะคะ คราวนี้ ห้าพัน บาทจะหาได้ยังไง แล้วก็จะหาได้จากที่ไหนนะคะ อันดับหนึ่งเลย ถ้าเราต้องการที่จะซื้อด้วยตัวเองนะคะ ห้าพัน บาทเนี้ยเราสามารถไปทำอาชีพเสริมได้นะคะ แล้วเราก็เก็บ อ่า เก็บรายได้ ห้าพัน บาทเนี่ย ก็คือ ห้าพัน บาทที่เป็นอาชีพเสริมเนี่ย จะต้องเอาเข้าบัญชีด้วย หรือ หรือไปไปทำงานให้กับใครก็แล้วแต่นะคะ แล้วเขาออกหักหน้าที่จ่ายมาให้ว่าในแต่ละเดือนเรามีรายได้ เพิ่มเติมอีกไม่ต่ำกว่า ห้าพัน บาท ก็แปลว่า คุณคนเดียวก็สามารถซื้อบ้านราคา สองล้านบาทได้สบายเลยนะคะ แต่ถ้าเป็นกรณีอื่นล่ะ เป็นแบบว่าเราทำงานหนักแล้วก็เหนื่อยมากเลยนะคะ เราไม่มีเวลาไปทำอาชีพเสริมแล้ว เรา เราก็รับรายได้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท แต่เราต้องการจะซื้อบ้านในราคา อ่า สองล้านบาท เพราะฉะนั้นต้องมีรายได้ สองหมื่น บาท มันก็ขาดรายได้อยู่ ห้าพัน ทำยังไงดี ถ้าเราไม่อยากทำงาน ไม่ทำอาชีพเสริม เพราะเราไม่มีเวลาเพิ่มเติมนะคะ วิธีง่ายๆค่ะ ง่ายมากๆเลยก็คือ อ่า หาคนกู้ร่วมค่ะ หรือว่าหาคนซื้อร่วม เพราะว่าบ้านหลังนึงก็ไม่น่าจะอยู่คนเดียวใช่ไหมคะ อ่า เราจะมีพ่อแม่พี่น้อง ญาติอะไรอย่างเงี้ยนะ หรือว่าเพื่อนก็ยังได้นะ ก็ให้มาซื้อร่วมกัน สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะ ก็รายได้ที่ขาดไป ห้าพัน บาทเนี่ย เราก็หาคนกู้ร่วมนะคะ ก็จะทำให้รายได้ที่เดิม หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท แล้วก็พอมีคนมากู้ร่วมอีก ห้าพัน บาท เราก็จะมีรายได้ครบ สองหมื่น บาท เราก็สามารถซื้อบ้านในราคา สองล้านบาทได้เลยนะคะ แล้วถ้าเพื่อนๆถามว่า เอาแล้วถ้า อ่าอีกคนนึงเขาก็ไม่ได้มีรายได้ถึง ห้าพัน บาท มันก็ยังไม่พออยู่ดี ทำยังไงนะคะ มันจะมีอีกวิธีหนึ่งนะคะ จริงๆแล้วมันเป็นวิธีวิธีเมื่อกี้แหละนะคะ ที่ว่าหาคนกู้ร่วม แต่หาคนกู้ร่วมเนี่ย จริงๆแล้วสามารถหาได้มากกว่าหนึ่งคนนะคะ สามารถหาสองคนก็ได้นะคะ แล้วก็รายได้ทั้งหมดนะ มารวมกันนะ ก็แค่รายได้รวมกันอยู่ที่ สองหมื่น บาท ก็สามารถกู้ซื้อบ้านหลังนี้ได้แล้วนะคะ ในส่วนของอ่ารายได้เท่าไหร่ แล้วก็จะสามารถ ซื้อสินทรัพย์ได้มูลค่าเท่าไหร่ เราก็ได้บอกไปแล้วนะคะ คราวนี้เรามาดูในเรื่องของ อ่าแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่า เราซื้อบ้านราคาเท่านี้ เราจะผ่อนเดือนละเท่าไหร่แล้วก็เราจะมีความความสามารถในการผ่อนไหม เราจะผ่อนไหวหรือเปล่านะคะ มาดูกันนะคะ มาดู เดี๋ยวเค้กจะพาไป ดูง่ายๆนะคะ พาไปดูสูตรคำนวณอัตโนมัติ ให้เพื่อนๆกรอกตัวเลขเข้าไป แล้วก็มันจะคำนวณออกมาให้เลยนะคะ ไป เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ก็จะเป็นเว็บนี้ เดี๋ยวต้องกลับหัวใช่ไหมคะ กลับหัว กลับหัวก่อนนะ ต้องกลับหน้าจอนิดนึงนะ อ่ะ มา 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 กลับจอนิดนึง อ่า ไม่ถนัดเดี๋ยวนะ เดี๋ยว เอาออกจากขาตั้งก่อน นี่นะคะ อ่า มาแล้ว เอาล่ะ เดี๋ยวจะพามาดูโปรแกรมนี้นะคะ เพราะว่ามันจะง่ายมากๆนะ เห็นไหมคะ นี่ อุ้ย อืม เห็นหรือเปล่าเอ่ย เดี๋ยว เดี๋ยวจะซูมให้ดูใกล้ๆ อันนี้ให้ดูไกลๆไปก่อนนะคะ มันคือโปรแกรมการคำนวณค่า ผ่อนบ้านแต่ละงวดนะคะ ของ อ่า สคง สคง คืออะไร อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆ ตึ้ง อ่ะ เมื่อกี้ดูไกลละ เห็นไหม เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆว่านี่คือโปรแกรมอะไรนะคะ มีนะคะ ออกแบบโดยนะคะ นี่เห็นหรือเปล่าเอ่ย นี่นะคะ อ่า ศูนย์คุ้มครอง อุ้ย บังไมค์หรือเปล่า ได้ยินไหมคะ ชัดไหมคะ โปรแกรมนี้ถูกออกแบบโดยศูนย์คุ้มครอง การให้บริการทางการเงินนะคะ ของธนาคารแห่งประเทศไทยนะคะ เรียกว่าสคงนะคะ เบอร์ติดต่อก็คือ หนึ่งสองหนึ่งสาม นะคะ ก็คือให้เข้ามาที่โปรแกรมนี้เลยนะคะ อืมนะคะ เอาไว้ตรวจสอบความพร้อมของผู้กู้ก่อนที่จะกู้เงินเองได้ง่ายๆ คราวนี้มา ดูวิธีกรอกเลยนะคะ อ่ะ คราวนี้มาดูวิธีกรอก ก็ดูช่องแรกก่อนเลยนะคะ เดี๋ยวนะ จริงๆแล้วมันบอกหมดเลยนะ เนี่ยดูตรงตัวสีเหลืองๆเนี่ยให้ดูใกล้ๆนะ เนี่ยอันแรกบอกว่าอะไรคะ คุณจะผ่อน งวดละเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ช่องต่อไปนี่นะ คุณจะกู้ได้ประมาณเท่าไหร่นะคะ ที่สอนคำนวณเมื่อกี้ก็มามากรอกตรงนี้ก็ได้นะคะ มันก็จะคำนวณให้อัตโนมัติ แล้วก็ อันนี้นะ คุณต้องการผ่อนนานแค่ไหนนะคะ เมื่อกี้ชัดหรือเปล่า พอได้แล้ว คุณจะกู้ได้ประมาณเท่าไหร่ แล้วก็นี่ คุณจะผ่อน อ่า ไม่ชัด นี่ได้ได้แล้วได้ คุณจะผ่อนได้งวดละเท่าไหร่ ให้เลือกตัวนี้นะคะ อันแรกนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูข้างล่างกันนี่ มันจะเป็นแบบฟอร์มนี้นะ สั่นแล้วป่ะ นี่นะคะ เห็นไหม นี่ นะคะ ชัดป่ะ เป็นแบบฟอร์มอย่างเงี้ยนะคะ ก็กรอกเข้าไปเลย อันแรกก็คือ อ่า เป้าหมายในในการกู้ใช่ไหมก็เลือกเลยนะคะ สินเชื่อ สินเชื่อเพื่อที่อยู่อาศัย แล้วก็ จำนวนเงินนะคะ แล้วก็จำนวนปี อัตราดอกเบี้ย อ่ะ เดี๋ยวลองกรอก แบบ ให้ดูเลยนะคะ ก็ดูอันแรกก่อน อันแรกเนี่ยมันจะมีอะไรบ้างนะคะ ก็เราจะคำนวณค่างวดบ้านนะคะ แล้วก็ต้องเลือกที่สินเชื่อเพื่อที่อยู่อาศัย เห็นไหมคะ เห็นไหม แล้วก็จำนวนเงินที่ต้องการกู้ อ่ะ เอายอดเมื่อกี้แล้วกันนะ ที่ที่เราสนใจอยู่เนี่ย ยอดราคาบ้านเรานะ หนึ่งล้านเก้าแสนเก้าหมื่นบาท นี่นะคะ อ่า แล้วก็จำนวนปีในการกู้ยืมนะคะ ก็เอากี่ปีดี อ่าสามสิบแล้วกันนะอ่าสามสิบพอ อัตราดอกเบี้ย อัตราดอกเบี้ยตอนนี้มันก็ไม่เยอะนะคะเราก็กลางๆแล้วกันนะ สามเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วเราก็กดตัวนี้คำนวณนะคะ เท่านี้เองนะคะเราก็จะมาดูด้านนี้นะคะนี่เห็นไหม เท่านี้เขาก็จะออกกราฟมาให้ เดี๋ยวนะมือสั่น เห็นไหมคะ ชัดไหมเอ่ยใกล้ไปวะ อ่าตรงนี้ได้ละค่อนข้างชัดละเนี่ยนะคะเห็นไหมคะ อ่า มันจะเป็น จะเป็นยอดทั้งหมดเป็น อ่ายอดรวมทั้งหมดว่าว่าที่เมื่อกี้ที่ที่เรากรอกลงไปอ่ะเนี่ยด้านนี้นะคะ ที่เรากรอกลงไปว่า ล้านเก้าแสนเก้าหมื่นบาทนะคะ สามสิบปีแล้วก็ดอกเบี้ย สามเปอร์เซ็นต์ สินเชื่อเพื่อที่อยู่อาศัยมันก็จะออกมาเป็นนี้คำนวณให้หมดเบ็ดเสร็จเลยนะคะก็คือสรุปแล้วเราผ่อนรวมเรียบร้อยเนี่ยอยู่ที่สามล้านกว่านะคะเป็นเงินต้นอยู่ที่ล้านเก้าที่เหลือก็เป็นดอกประมาณหนึ่งล้านคราวนี้มาดูว่าแล้วมันเป็นค่างวดเท่าไหร่นะคะเราก็ต้องเลื่อนขึ้นไปนี่เลื่อนขึ้นไปดูข้างบนนะ เลื่อนขึ้นไปแล้วก็ดูตรงนี้นะคะ เห็นตรงนี้ไหม มันบอกว่าคุณจะ ต้องผ่อนเดือนละ แปดพันสามร้อยเก้าสิบ บาท ดอกเบี้ย สามเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะคะ จำนวนเงินผ่อน เขาบอกว่าจำนวนเงินผ่อนไม่ควรเกินหนึ่งในสามของรายได้ อันนี้เขาเขา เสนอแนะนะแนะนำว่าถ้าเราจะผ่อนไหวเนี่ย เราควรจะมีรายได้มากกว่าค่าผ่อนสามเท่านะคะ อันนี้เขาก็บอกว่าถ้าตามที่กรอกเมื่อกี้นี้เราจะต้องผ่อนอยู่ที่เดือนละ แปดพันสามร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ก็ง่ายๆยังไงก็ลองลองไปเล่นดูลองเข้าโปรแกรมนี้ดูนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวจะวางลิงก์ไว้ให้แล้วกันเนาะใต้ใต้นี้เนาะ เห็นไหมคะ ถ้าคำนวณได้หมดนะเนี่ยไม่ว่าจะอะไรเมื่อกี้ให้ดูแล้วนี่ ไม่ว่าจะกู้ได้เท่าไหร่นะคะแล้วก็ต้องผ่อนนานแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยนะคะคำนวณได้หมดเลยแล้วก็คำนวณเบ็ดเสร็จออกมาเป็นกราฟนี้เลยด้วยว่า ว่าสรุปสุดท้ายแล้วเราจ่ายเงินเท่าไหร่เงินต้นเท่าไหร่ดอกเบี้ยเท่าไหร่นะจากที่เราเลือกมา ก็ยังมีตรงนี้ให้อีกด้วยนะถ้าใครจะลองเล่นเพิ่มเติมนะ ถือมือซ้ายมันก็เลยสั่นไปหน่อยอ่ะ อันนี้เขาบอกว่า ทดลองปรับจำนวนเงินที่ต้องการกู้หมายถึงว่าถ้า ถ้าเรามีการดาวนะค่างวดในการถ้าเรามีการดาวจำนวนเงินในการกู้มันก็จะน้อยลงค่างวดมันก็จะลดลงเนี่ยค่ะลองกรอกดูได้นะคะลองเล่นดูได้ค่ะโปรแกรมนี้ไม่มีอะไรนะคะ แล้วก็เชื่อถือได้นะคะเพราะว่าเป็นโปรแกรม ของแบงก์ชาตินะคะ เนี่ยมาลองคำนวณอะไรดูได้เลยนะคะมากับกล้องเข้าที่เดิมดีกว่า มาแล้วนะคะ ขอใส่ขาตั้งนิดนึง มาแล้ว เป็นไงคะวันนี้ได้ได้ความรู้อะไรไปบ้างนะคะ ได้รู้ที่อยากรู้หรือยังนะคะที่ว่าถามกันมาเยอะเลยนะคะ ปรับให้ชัดๆหน่อยรู้สึกว่ากล้องเอียงอ่ะ กล้องเอียงนะ นี่อ่ะ อ่ะได้แล้ว ก็ อ่าที่ถามกันเข้ามานะคะว่าอ่าเราจะกู้ได้เท่าไหร่แล้วก็จะผ่อนเดือนละเท่าไหร่นะคะผ่อนไหวไหมแล้วก็อ่า ถ้า รายได้ไม่ถึงจะทำไงนะคะเมื่อกี้ก็ที่แนะนำไปแล้วว่ามีสองวิธีหนึ่งหารายได้เสริมสองหาคนกู้ร่วมแล้วก็หาคนกู้หาคนกู้ร่วมเนี่ย ไม่ได้ ไม่ได้กู้ร่วมได้แค่คนเดียว สามารถกู้ร่วมได้ถึงสองคนนะคะก็คือรวมกันได้ถึงสามคนนะคะ ไม่ได้จำกัดว่าต้องกู้ได้แค่คนเดียวเพราะฉะนั้นก็ไม่มีปัญหาอะไรนะคะก็ค่อนข้างที่จะ ง่ายเนาะใช่ไหม เข้าใจหรือเปล่าเอ่ย ก็ตามนี้แหละงั้นวันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะใครสนใจโครงการเราก็ติดต่อเข้ามาได้นะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้มีความรู้อะไรดีๆมาแนะนำกันก็ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะคะถ้าใครอยากจะ ให้พูดเรื่องอะไรหรือว่าสงสัยเกี่ยวกับ การสงสัยเกี่ยวกับอะไรก็ตามนะคะเกี่ยวกับการสร้างบ้านหรือว่าสงสัยเกี่ยวกับอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับบ้านนะคะไม่ว่าจะเป็นการกู้ซื้อบ้านการสร้างบ้านหรือว่าอะไรก็ตามนะคะสงสัยอะไรก็ คอมเมนต์ไว้ใต้นี้ได้นะคะเค้กจะได้เก็บคำถามของเพื่อนๆเนี่ยไปทำไลฟ์ต่อไปจะได้ตรง ตรงกับที่เพื่อนเพื่อนอยากรู้นะคะเพราะว่าบางทีไม่รู้ว่าจะไลฟ์อะไรแล้วก็อาจจะไม่ตรงกับความสนใจของเพื่อนอยากจะให้ ไลฟ์ของเรานะคะ มีประโยชน์กับเพื่อนๆมากที่สุดเลย เพราะฉะนั้นอยากรู้เรื่องอะไรก็ถามมานะ เดี๋ยวจะมาตอบนะคะ งั้นวันนี้ก็ลากันไปก่อนแล้ว ยังไงฝากโครงการหมู่บ้านของเราด้วยนะคะ หมู่บ้าน ดิฟเฟอเรนท์ นะคะ งั้นก็ไปแล้วนะ ไว้พบกันใหม่ บ๊ายบายค่ะ